สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็ว่างเว้นจากการตอบคำถามนะข้อสงสัยนะของผู้รับชมในช่องผมนะครับ ก็เห็นว่าช่วงนี้นะมันมีเหตุการณ์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกที่ตึงเครียดนะครับวันนี้ก็มาชวนคุยเรื่องเบาๆสักนิดนึงนะเพื่อจะตอบคำถามช่องนี้ ก็มีบางท่านบอกว่านั่งทางในนะหรือมโนเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะใช่หรือไม่นะผมก็จะมาชวนคุยกันนะเพราะว่าเห็นว่า เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ที่น่าสนใจนะครับอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะเข้าใจผิด แล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นข้อกล่าวหานะซึ่งทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดได้นะครับผมมองว่ามีประโยชน์ดีนะจะได้มาพูดถึง เบื้องลึกเบื้องหลังนะการทำงานในช่องผมนะครับว่าผมวิเคราะห์นะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยอย่างไร และจะมีความถูกต้องแม่นยำได้อย่างไรและผมก็พัฒนางานของผมไปเรื่อยๆอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่านะที่บอกว่านั่งทางในนะเอ่อจริงหรือไม่นะมโนจริงหรือไม่นะคำตอบก็ต้องบอกว่าจริงฮะ นะครับว่านั่งทางในก็คือเอ่อทุกวันเนี่ยนะครับเวลานะผมจะทำอะไรก็แล้วแต่นะการงานไม่ว่าจะทำการวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่นะผมจะต้องทำจิตให้สงบก่อนนะจิตสงบก็คือจิตมีสมาธินะก็คือผมจะ อาจจะเดินไปเดินมานะเดินออกกำลังกายหรือเดินจงกรมก็แล้วแต่นะหรือนั่งสมาธิ เมื่อจิตผมสงบนะมันมีความรู้สึกว่าจิตมันโล่งๆโปร่งๆเบาสบายนะมีความคิดที่เป็นอิสระนะที่ไม่ตกอยู่ภายใต้อคติสี่นะอคติเพราะว่ารักอคติเพราะว่าโกรธเกลียดชังนะอคติเพราะกลัวหรืออคติเพราะหลง และเมื่อมีความคิดดีๆที่ผุดขึ้นมานะถึง มุมมองนะบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกหรือเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับนะผมก็จะนำมาทำเป็นหัวข้อนะในการวิเคราะห์นะครับวิพากษ์วิจารณ์นะในสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับในอนาคตนะสิ่งที่ผมมองเห็นไม่ใช่เห็นนิมิตนะครับหลายท่านนึกว่าผมนั่งสมาธินะนั่งให้จิตสงบเนี่ยนะบางท่านบอกนั่งทางในเนี่ยไปเห็นนิมิตหรือเปล่านะตลาดแครชนะหรือว่าสงคราม โลกหรือเปล่านะถึงมาทำนะคลิปบอกไม่ใช่นะครับนะผมนั่ง สมาธิให้จิตสงบเมื่อจิตสงบตั้งมั่นจิตมีความโปร่งเบาสบายนะความคิดดีๆความคิดที่ไม่ตกอยู่ภายใต้อคติสี่นะว่ารักฝั่งโน้นเกลียดฝั่งนี้ นะครับกลัวฝั่งนู้นนะครับหลงฝั่งนั้นนะก็ทำให้จิตมีอิสระ ในการคิดวิเคราะห์นะครับมองเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านมีความยืดหยุ่น นะทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ แต่เวลาผมวิเคราะห์จริงๆเนี่ยนะผมใช้มโนจริงๆฮะ คำว่ามโนในที่ก็คือใช้จิต มโนก็คือจิต ไปในทางความนึกคิดก็คือมโนทวารนั่นแหละครับก็คือความนึกคิด ก็ใช้ จิตนี่แหละครับนะไป วิเคราะห์โดยใช้ปัญญาโดยใช้ความรู้โดยใช้ศาสตร์ที่ผมร่ำเรียนมานะครับผมจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์นะครับปริญญาโทบริหารธุรกิจศาสตร์นะฮะซึ่งก็มีความรู้เรื่องของเศรษฐศาสตร์นะความรู้ในเรื่องของบริหารธุรกิจ นะก็มีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์นะหมายเวลาผมใช้มโนเนี่ยก็คือความนึกคิดไปในการวิเคราะห์ ไปในการมองผ่านมุมมองมนการนะมีวิสัยทัศน์มอง ว่ามันจะมีโอกาสศักยภาพอะไรที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยที่ไหลเนื่องมาจากอดีตแล้วก็ปัจจุบัน นี่แหละครับคือเบื้องลึกเบื้องหลังนะการทำงานในช่องผมนะครับนั่งทางในก็คือนั่งทำจิตให้สงบเป็นสมาธิโปร่งเบาสบายให้มีความคิดอิสระในการคิดวิเคราะห์นะครับแล้วใช้ปัญญาก็คือมโนนั่นแหละครับ มโนก็คือเอาจิตนะที่มีปัญญาไปคิดวิเคราะห์โดยใช้ศาสตร์ความรู้ที่พูดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์นะวิศวกรรมศาสตร์นะเทคโนโลยีนะครับ เศรษฐศาสตร์นะครับบริหารธุรกิจนะครับแล้วก็เรื่องของสังคมศาสตร์นะประวัติศาสตร์ cycle วงรอบต่างๆเรามองตั้งแต่ fundamental technical แล้วก็ sentimental นี่คือเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับการทำงานของผมนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนนะครับค่อยนำไปใช้นะเพราะนี้คือมุมมองบุรการส่วนตัวเท่านั้นนะครับก็เป็นเพียงวิสัยทัศน์ของผมนะเท่านั้นเองนะครับนะท่านก็ต้องไปคิดพิจารณาตกผลึกต่อเพื่อนำไปใช้งานการลงทุนนะการ ดำเนินชีวิตของท่าน ต่อไปนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นการตอบคำถามนะเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะวิธีการที่ผมนะได้มุมมองบูรณาการการวิเคราะห์ได้ข้อมูลมาอย่างไรนะครับนะขอให้ฟังพิจารณาก่อนเราค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะครับและส่วนช่องอาจารย์เสกเสมอมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ